คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ ในงวดวันที่ 8 ธันวาคม พศ 2564 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ หาตัวเลขเด็ดๆ แม่นๆนะครับ มาให้ FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนางวดที่แล้วนะครับ ก็เดินทางมาถึงงวดที่ 3 นะครับสำหรับเดือนธันวาคมนะครับ ก็เดินทางมาถึงงวดที่ 3 นะครับ แนวทางก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ผิดหวังนะครับ ก็เข้าอยู่นะครับสำหรับแนวทางนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดวันที่ 6 ธันวาคม พศ 2564 นะครับ เลขที่ออกนะครับ 362900 นะครับ 362900 นะครับ บางที่ก็จะเอา 36 นะครับ เป็นเกณฑ์ล่างนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับ ฝั่งลาวนะครับสปป.ลาวนะครับ จะเอา 36 นะครับ เป็นเกณฑ์ล่างนะครับสำหรับ 62 ก็เวฟ 5 ตัวนะครับ บางทีเวฟ 5 ตัวก็จะเอา 62 นะครับ เป็นเกณฑ์ล่างนะครับสำหรับเวฟ 4 ตัวก็จะเอา 29 นะครับ เป็นเกณฑ์ล่างนะครับ แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ เลขล่างนะครับ ก็เลยมาแจ้ง FC พี่น้องรับทราบนะครับ หรือว่าพี่น้องเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มานะครับฝั่งไหนเอาฝั่งไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับสำหรับแอดมินที่ได้ยินมานะครับ ก็ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับเลขล่างนะครับ ฝั่งลาวเลยก็จะเอา 63 นะครับ เว็บไทยก็จะเอา 29 นะครับ บางเว็บก็เอา 62 ประมาณนี้นะครับ ได้ยินมาอย่างนั้นนะครับสำหรับ 00 นะครับ 2 ตัวบนด้วยกันนะครับ หรือว่า 900 ก็ 3 ตัวบนด้วยกันนะครับ ต่างจากหวยไทยนะครับ หวยไทยก็จะเอา 900 เป็นเลขบนแล้วก็ไปออกเลขล่างอีกต่างหากนะครับ ต่างกันตรงนี้นะครับ จะไม่เอามาเอาเลขหน้านะครับต่างกันเฉพาะออกต่างหากนะครับ ออก 2 ตัวบนต่างหากนะครับ ก็โอเคนะครับสูตรก็ไม่ทำ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับตัวเลขแนวทางที่แอดมินให้ไปก็คือมีเลขเด่น6เด่น0และก็เด่น9นะครับ ก็มานะครับสำหรับ0ก็เจาะเบิ้ลให้นะครับ00นะครับก็เข้าเลขบนอยู่นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เอาเบิ้ลไปนะครับเจาะเบิ้ลก็จะมีอยู่ที่66 99และก็003คู่เองนะครับสำหรับ29นะครับเจาะ39นะครับก็จะเข้าเฉพาะ เลขรูดนะครับเจาะได้39แนวทางออก29นะครับสำหรับเว็บไทยนะครับสำหรับ6ก็เจาะได้64นะครับออก63นะครับก็เข้าเฉพาะสายวิ่ง นะครับก็โอเคนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับสูตรนี้แอดมินก็จะใช้สูตรนี้ต่อไปนะครับเป็นวันพุธนะครับ ก็จะใช้สูตรของ นะครับของ มังกรทองนะครับสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็ว่าจะทำใหม่อยู่ว่าจะเขียนใหม่นะครับ FC พี่น้องบอกว่ามันเลอะแล้วนะครับยังไม่มีเวลาจริงๆเลยนะครับ ขนาดเวลาเขียนยังไม่มีเลยเพราะว่าต้องให้แนวทางหลายแนวทางนะครับก็จะให้หุ้นด้วยนะครับมีหุ้นนะครับแล้วก็มีลาวพัฒนาลาวสามัคคี VIP ลาว VIP นะครับว่าจะมาจับกระดาษเขียนยังไม่มีเลยกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับแอดมินก็ได้มาตั้งแต่อายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับเพิ่งได้มีโอกาสนะครับมานำเสนอมาออกอากาศนะครับให้ FC พี่น้องได้รับชมสำหรับสูตรตำราแม่นๆนะครับของมังกรทองใช้ได้เฉพาะลาวพัฒนาและก็ไทยเป็นสูตรเลขกำลังวันนะครับสามารถจับคู่จับวินได้นะครับแอดมินก็มีตำราคู่หนึ่งจับวินนะครับ ก็ประกบคู่หรือพี่น้องจะจับคู่ดิบๆก็ได้เลยนะครับสำหรับรัฐบาลไทยวันที่16ก็มานะครับผม5775วันพุธเลขออก8228นะครับวันที่1ตรงกับวันพุธเข้านะครับผมแล้วก็852258ก็ถือว่าผ่านนะครับก็ถือว่าเข้าดีนะครับสำหรับไทยนะครับ ก็โอเคนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับทำไปตามสูตรเหมือนเดิมสูตรเจาะนะครับ ก็จะมีเลข2เลข9เลข0เลข4เลข5เลข7นะครับก็จะมี6ตัวนะครับสำหรับเลขชุดตารางก็จะเจาะเด่นๆนะครับเม็ดเดียวให้ดูนะครับแล้วก็จะลองให้อีก2ตัวนะครับผม ก็มาดูเลยนะครับสูตรของเราก็คัดออกมาแล้วนะครับประกบคู่เรียบร้อยก็จะเจาะ0นะครับเม็ดเดียว งวดนี้ประกบคู่ออกมานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เจาะเด่นๆเลยก็คือ0นะครับเม็ดเดียว ก็จะมี10 50 30นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับก็จะเป็น1001 5005 นะครับ สำหรับคนงบปานกลางนะครับ30ก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับงบน้อยก็ให้2คู่นะครับไว้ชื่นไว้ชมนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับ สำหรับเม็ดเดียวของเราก็จะให้กันไว้2คู่นะครับงวดที่แล้วเข้าตัวกันหมดเลยนะครับ9ก็มา0ก็มานะครับก็จะให้กันไว้แบบนี้ทุกคู่แต่ว่าจะเจาะให้3ตัวนะครับคนก็น้อยก็เหลือตัวเดียวนะครับ ก็มาชมชุดรองรูดนะครับเด่นๆนะครับถ้าไม่ชอบ1นะก็จะมี9ก็จะมี90 69แล้วก็49นะครับก็จะ9009 6996นะครับสำหรับ49ก็ต้องลองนะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนงบปานกลางนะครับ ก็มาดูกันต่อสำหรับชุดตัวสุดท้ายนะครับบางทีก็มาทั้ง3คู่ก็เรียกเดิมได้ก็จะมี39 59 32ตัวเด่นก็จะ39 93 3553นะครับสำหรับ ตัวเด่นเจาะแค่2คู่เองนะครับชื่นชมได้นะครับสำหรับบางทีก็เข้าตัวเจาะเลยนะครับบางทีก็มาทั้ง3ตัวนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับก็เจาะเด่นๆมาให้แล้วสำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้นะครับก็สามารถคัดเลขเลือกในตารางได้เลยนะครับจับคู่จับวินก็มีสิทธิ์เข้าทุกตัวนะครับสำหรับเลขชุดในตารางนะครับ ก็มาไปกันต่อสำหรับชุด3ตัวตรงนะครับเด่นๆก็ประกบคู่ จับคู่เรียบร้อยก็จะมี290 539แล้วก็050นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดเด่น3คู่นะครับ สำหรับชุด4ตัวนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจ4ตัวก็จะมี3 2 9 0 3 5 3 9แล้วก็0 1 0 5 0นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดเด่น4ตัวนะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะให้กันไว้3คู่เหมือนเดิมงวดที่แล้วเข้าเบิ้ล00นะครับ ก็อย่าลืมเบิ้ลนะครับเผื่อตามมาหลอกหลอนนะครับ เบิ้ลก็จะเจาะ99 33 00นะครับตามตัวอักษรเลยนะครับ3ชุดเจาะเลยนะครับครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สุดเจาะเม็ดเดียวนะครับผมเน้นๆนะครับถ้าชื่นชอบก็ย้อนลงไปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าสนใจแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับงวดเดือนพฤศจิกาเข้า12งวดนะครับมี13งวดนะครับสูตรเจาะของเราเข้า12นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินนะครับคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้า FC พี่น้องอยากได้สูตรวิ่งบนอยากได้สูตรวิ่งล่างก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแอดมินก็จะค้นหาสูตรให้นะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจสูตรวิ่งบนวิ่งล่างเม็ดเดียวนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ